เดี๋ยวเอ้ยพอได้นักหาร้อยเนี่ยมันให้แล้วนี่เอาเลยเอาเลย
มันหมานแล้วเออแล้วมันหมาน
มาก
ทิศทางดี
เอฟซีโดมออนซอนเดย์วันนี้ไม่น่าจะแพ้นะ
กับทางเห็นว่าหนีที่หางออกด้านซ้ายนิดๆเลยอ่ะเด้อ
น่าจะมันหมานนะ มันหมานนะ
ๆนี
ที่หางออก่ด้านซ้าย
บอกแล้วว่าแพ้บอกเป็นแพ้บอกเป็น
เอาละเอาละเอาละ บนฐานนะครับนี่คือทองพักดีนะครับมาลุ่นมาเบิ่งกันในมือนี้นะครับ
อ่ะเอาให้ยิ้มยิ้มมาเอาให้ยิ้มแต่ก็ต้องไว้น้ำนะครับ
ทองพักดีมันหมานนะ
ปลอดภัยนี่คือพระเอกผู้ทอนทองภักดี ขึ้นสูงสูงลงสัซาทำเวลาได้หลายทองภักดีเป็นผู้สั่งสรรค์ขอให้มั่นจงโชคดีสาม
มันหมานนะ
สองหนึ่งไป
โอ้ ที่รี่เลย
ไปลูกว่า ทีเด็ดประจำวัน
โอ้โห พระเอกภูธรนะครับทองภักดี
คิดดีเลย
เอามาลุ่นระบบเผาใหม่ นะครับมาลุ่นระบบเผาใหม่ข้างบนนะครับ
ใจนะครับ
เอามาลุ่นทองภักดีนะครับ เลขสี่ร้อยนั่น สบายมากนะครับ ตอนนี้ยังลุ่นเวลากันอยู่นะครับ
กับสี่ร้อยผ่านไป
สี่ร้อยกับพาแล้วนะครับ นะพอสร้างยันแล้วนะครับสุดยอดมาก
ของแท้นะครับนี่คือ number one
สุดยอดอีหลี
number one
แน่นอน
ของนี้ไม่เคยแพ้ไผสนามนี้
นี่คือสร้างยันนะครับแล้วก็
บ่เคยแพ้ไผมีแต่สิบสี่กับยี่ห้า
เออ
กับยังทำเวลากลางอากาศนะครับ นะ
เออ
เบิ่งกันไป
มองนี้ครับ มองนี้ครับบุญพลา
ตามลงมา เติม
เวลา
สี่ร้อยสามสิบห้า
สี่ร้อยสามสิบห้านะครับสุดยอดนะครับทองภักดีนะครับ นี่คือสั่งยันนะครับ
ท้องกับบุญพลาอยู่นี่
นะบังไฟที่อยู่บนฐานนั่นคือน้องนับตังแม่นบ่ท่านฐานสอง
หอนกฮูกตาโตนะครับ
ฐานสายบี
หอนกฮูกตาโต
นั่นเพิ่นบัดไปไขว้กันจังสั้นตัวละ
ทุกจุดทุกมองเรียบร้อย จงโชคดีเดี๋ยวถามไงถามไงเด้อ
เก้ายี่เก้ายี่มามาเลย
สามสองหนึ่งไป หางดูตรงท่าเรือ เพียงยี่สิบครับผมกระบอกไว้ก่อนที่ไม่โจกเจริญต่อสายบีนะลูกเด้อ แต่โจกเจริญต่อสายบีทางสอง
เอา ตัดไม่อันนึงออกเลยเอาไม่เดียว เพราะว่ามันเสียงกระท่อนกระแทน
ยังโอ้ยข้ามสีไห้
ปิดเรียบร้อย
โอ้ยข้ามสีไห้
ขอนกฮูกตาโต สร้างบ่ขามาบ่เหยียบอยู่ในสภาพนี้ดูดลงแปดตาเลย
เอารุ่นเวลาสุดท้ายของฮอตหกนะครับ
ต่อไปเดี๋ยวสิปล่อย คอยเคลื่อนคอยลดระดับ ประมาณสิบองศานะครับ สิบองศานี่สิบองศาใกล้ๆบนสิบองศาสาไกล
เอารุ่นเวลาสุดท้ายนะครับฮอตหกตาโต
สี่ร้อยหกสิบผ่านแล้ว
สี่ร้อยหกสิบผ่านไป
สี่ร้อยเจ็ดสิบกับผ่านแล้ว
สี่ร้อยเจ็ดสิบผ่าน
กับยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา
เออ ได้หลาย
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับฮอ
สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด
จะเลยลืมใครบ่ลูกพี่
มอบอ
นี่แล้วเขาขึ้นแล้วใช่ไหม
หูหนวดไหมบางห้านบักเจ้าของวัง
ไปยังไม่ใกล้ มาเสร็จ
ได้ดีนะเพิ่นก็บอก บอกกันว่ามันมาได้อยู่ตัวนึงเด้อ ไปก่อนไปก่อน ไปเจ้าโลดเดี๋ยวเขาออกแล้ว ตอนนี้เขาออกแล้ว
สามสิบแปดสามสิบเก้า เปียติดเรียบร้อย ไปเปิด วางหางเอ๊ะ
มือนี่น่าอยู่เลย เสียมันหลายมันมีดอกไม้ราคาที่กัน
บ่นอ พี่หมูเอ้ยว่าเอ้ย คนติดเสียดอกแดวบอน เสียงแคนก็ได้ โอ้ขอโทษเด้อ
ขออนุญาตด้วยคนเด้อเบาดีเบาดี อาญา อาญาเต็มมืออาญาสดใสมากมาก
ได้ สามร้อยครับยี่สิบผ่านไป พี่น้องแฟนประเทศนะครับ ทั้งอาทั้งเอฟซีร่วมกันแล้วพิษ ยี่สิบ มักกินก็กินบ่มักกินให้นางเบิง อ่าทาง ครับเจ้าของรถกองง้อหนึ่งห้าศูนย์แปดศรีสะเกษ กอไก่นอหนู กอไก่ขอไข่หนึ่งหกเก้าหนึ่งอุบล ยี่สิบห้าสิบห้า สายดีนะครับคุยกันไว้นะครับคุยกันไว้ บอกให้ยับกับพ่อพักกันยับโอ้
นี่คือสายบี
ครับลงเส้นตั้งแต่นะครับบั้งไฟของที่มันสายบีนี่คือบั้งไฟช้างเผือกด้วยกันเด้อ แต่เป็นบั้งไฟเจวาดสายบีบวกเจวาดหรือว่าทีมงานช้างเผือก นะไอ้พี่น้องเส้นมันได้รับทราบแล้วก็ไล่เอา
มันมันนะ นี่คือสายบีนะครับช้างเผือกนะ มาลุ้นมาเบิ่งในบางนี้นะครับว่าผลงานสิออกมาในลูกลักใดนะ จะได้ก็คอยมันมันนะ
ครับกไก่ขอควาย สี่สามหนึ่งสองสีเกตรถของท่านจอ สายบีเป็นผู้สั่งสรรค์ขอที่งานจงโชคดีสาม สองหนึ่งไป แบบไหน แบบไหน แบบไหน
ไปได้
ลำยอด ลำยอดเด้อเก้ายอดลำยอด
เก้ายอดน้อยๆ
แต่จะเพิ่งประมาทนะครับ กับรถสองหก
โอ้คือเรา มึงออกไปแล้วเป็นดำ
บ่ต่ำเด้อท่านบ่ต่ำเด้อ ลำยอดเลขกะเลขบ่สูง
โอ้คอคอคอ
คน ยา
โอ้ยก็ออกไปนี่ไม่ต้องห่วง
ไม่ธรรมดานะพอเพิ่นโอ้สุดยอด
ลูกพ่อ
แต่ไปต่างย้อนหน่อยๆนะครับ
การพนันเด้อเขียวหรือแดงขบวนนี่มอง
เขียว
คิดว่าเขียวนะ ถูกต้องครับ โอ้โห แดงโอ้โห
เอามาลุ้นเวลากันละนะครับ สำหรับทีมงานของสายบีนะครับ
งานเป็น
เอามาลุ้นกันกับทีมงานสายบีนะครับ
สายบีสายบี
สายบีรวมกันหมดทุกคนเนี่ย
สายบี
ลอยครับ
นี่
หกสิบผ่าน
ร้อยหกสิบพันไป มันอาจจะมีปัญหานะครับ สำหรับสายบี มาลุ้นไปด้วยกันนะครับสำหรับสายบีนะครับ
ก็ตอนนี้มันมาลองเด้อ
ชัดเจนนะครับชัดเจนตลอดนะ
ลอยตามลมเคลื่อนตามลมเบาเบา ให้ความสนใจน้ำนะครับ ยางหน่อยๆก็ขีดละละ
สามร้อยสิบวิผ่านไป เอาลุ้นกันทั้งสนามละตอนนี้
สามร้อยยี่สิบก็ผ่านแล้ว
สามร้อยยี่สิบกะผ่านแล้วนะครับ
ครับชัดเจนมากๆนะฝั่งทาง คำผาน เบิ่งกันไป สบายใจนะครับ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ ตามลงมา เติม
เวลา
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะเจ้านะครับเจ้านะครับช่าง ห้าสิบห้าน้องหมวกห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ยังรักษา ตัวเงินไว้ได้นะครับสำหรับสายบีนะสู่ไม่ได้บางนานะครับ
ทางดี
โดมออนซอนเดย์วันนี้ไม่น่าจะแพ้นะน่าจะมันหมาน มันหมานนะ
นี่
บอกแล้วว่าแพ้บอเป็นแพ้บอเป็น
เอาละเอาละเอาละ
ต่อสายลงมาเลยเดี๋ยวพ่อเยดีเบิ้งให้เดี๋ยวพ่อเยดีเบิ้งให้พ่อเยดีอยู่ใกล้ๆ
เทพแซมนะครับเทพแซมบรรจรัตน์ฟาร์มนะเสียตาพันเปอร์เซ็นต์สังเวียนปลาสดอยู่ครบแล้วนะครับ ปัจจัยเยอะนะครับกองเชียร์เยอะ ปัจจัยหลายบรรจรัตน์ฟาร์มนะครับ มือนำเทพแซมนะครับ
ขยับท่านขยับ ขึ้นสูงสูงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆไปนั่งบรรจรัตน์ฟาร์มจงจบสาม สองไป ทองเขาทองเขา อยากไฟสปีดโตแบบนี้มันจะเป็นตาไล่
โอ้ยลำโตไหม
แบบนี้มึง เออ เบิดปนอ
สุดยอดฮะ
ลามไปตรงล่างบ้านตอนบ้า สามสิบสี่ กับไปกีฬางามนะครับเป็นแล้ว
โอ้โห
สี่สิบวางหางนะครับ แล้วก็เรื่องสามสิบสิบสามสิบโอ้ย
สุดยอดมากๆนะครับบรรจรัตน์ฟาร์มในวันนี้นะครับเทพแซม
ลงแปดบ้านเลย โอ้ยเดี๋ยวเบิร์ดทีบแล้วล่ะแม่เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
บอกแล้วว่าแพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น
เอาละเอาละเอาละ บรรจรัตน์ฟาร์มนะครับนะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอด
เบา
สุดยอดมากๆ
ทิศทางดี
โดมออนซอนเดย์วันนี้ไม่น่าจะแพ้นะ
กับทางเห็นว่าเห็นที่หางออกด้านซ้ายนิดๆเลยอ่ะเด้อ
น่าจะมันหมานนะ มันหมานนะ
นี
ที่หางออก่ด้านซ้าย
เอาใจสามหมอปลายครับสังเวียนปลาสดนะ กองเชียร์
การเดินทาง
ตัวยงละ
มาในทิศทางนี้
แฟนพลัย
เริ่มต้นเขาจะต้อง
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
บังคับ
พร้อมกับจ้าพันเปอร์เซ็นต์นะครับเทพแซมนะครับ
บังคับเพื่อให้มา มันสิมาหรือบ่มาก็แล้วแต่มันดอกเอาเที่หางซะก่อน
อันนี้เป็น อันนี้เป็นค่าน้ำค่าในค่าเบี้ยไอ้โดมออกไปเด้อข้างนอกเด้อเดี๋ยวสิเลี้ยงเบี้ยจากสองป๋อง้
โอ ขอบคุณหลายๆครับนี่นะครับได้ค่าน้ำแล้ว
เจมบ่ล่ะพอเลี้ยง
ชื่นมือชื่นใจ
นี่คือพ่อเลี้ยงตาละจัดสั่งสรรค์อยู่แล้วนะครับนี่คือมือน้ำนะครับเทพแซม
ทางทีมงานบังบ้าผู้ยโสปัจจรัตฟาร์ม
สุดยอดมากๆครับสุดยอดนะครับ เอามาลุ้นเวลาสุดท้ายนะครับ
ทางคุณพ่อธนพัฒน์มาบ่เนาะมานี่
เวลาสุดท้ายไปครับ บรรจรัตน์ฟาร์มนะ
กำขึ้นมาเรื่อยๆสองร้อยกับหาคะแนนผ่านไป
เอารุ่น สองร้อยห้าวินาทีผ่านไปนะครับนี่นี่คือทีมงานนะครับทีมงานกำลังลุ้นกันอยู่นะครับ
เบา ลอยตามลมเคลื่อนตามลม
ยอดเบ้าสูง
มันหมันนะ
หมุนฟ้าทั่วทั่วไปพุ่นละ
มันหมานนะหมานเจี๊ยบ
อ่า
กำลังพอกัน
กำลังเจอกัน
บอไปไม้มอมาเก้าสามหนึ่งห้าสุรินทร์บอไปไม้มอมาเก้าสามหนึ่งห้าสุรินทร์ขยับรถด้วย
พอย้ำไหนหมันย้ำนั่นละ เอารุ่นนะครับรุ่นไปกันกับทีมงานบรรจรัตน์ฟาร์มนะครับในวันนี้นะครับทำผลงานถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วละนะครับ
ป้าไม่ยโส คุณพ่อไม่ได้มาพ่อ
เรามาลุ้นเวลาว่าเสียได้หน่อยได้หลายบันไดนะครับ ชัดเจนตลอดทางนะครับ ทีมงานกะชัดเจน
เบาดีเบาดี หลงเลยว่าเออ ขอสสิประภาตกเก้า
หมาอยู่ดอก
ขยับมาครับ
สุดยอด
เขียวมือมือมานี่ เขียว
ลืมบอก มันเขียวแน่ลูก
เลขที่พี่น้องคุยกันนั่น
บรรจรัตน์ฟาร์มยังรุ่นอยู่นะครับ
ไปใจ
ทีมงานก็อยู่นี่ละรุ่นไปตรงกันนี่ละนะครับ บรรจรัตน์ฟาร์มองศายังสูงนะองศายังสูง
สามร้อยผ่านไป
สามร้อยกับผ่านแล้วนะครับสามร้อยผ่านไป เอาลุ้นไปด้วยกันครับ ฟังเวลาไปเรื่อยๆ
ศูนย์หกเรียกศูนย์แปด ตอนนี้ศูนย์แปดหนักแล้ว หาที่ยังไม่ได้เลย ศูนย์แปดสุด
เอาเวลาเท่าไหร่แล้วเวลาเท่าไหร่แล้ว
จากไร่ กับคุณแม่ สามร้อยห้าสิบพันไปเมาแล้ว
สามร้อยห้าสิบไป
คอยโยกคอยลดระดับ เส้นน้ำเงิน ผ่านลงมา ด้านซ้ายของต้นยาง ยังทำเวลา ตามลงมา
บึ้ม
เติม
เวลา
สามร้อย เจ็ดสิบห้า
สามร้อยเจ็ดสิบ
หวานเจี๊ยบ
สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับบรรจรัตน์ฟาร์ม
เอาเลยเอาเลย
สำหรับไฟบนฐานนี้นะครับนี่คือถอสศิประภาเก้าเก้านะครับ เขาบรรจุในสนามบัตรคุมในมือนี้นะครับสิบห้า มิถุนายนหกหก
เบิดจะลัง
ถอสศิประภาเก้าเก้ามัน
ยัง
เออผมเป็นช้างเพิ่นเล่นนอกนี่ แต่ประกาศจะได้ ถามช้างเพิ่นพุ่น
ถอสศิประภาเก้าเก้านะครับ พี่เลี้ยงกำลังตกแต่งบอกไฟบนฐานนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งไปนำกันนะครับว่าผลงานสิออกมาดีขนาดไหนนะครับสำหรับขอสศิประภาเก้าเก้า
เอาแจกได้หลังฐานนี่ เออ ผู้เล่นผู้เล่น ผู้เล่นมาแย่งเลยเด้อ หาพ่อ
ชุดไปพี่แต่ว่าเล่น มันก็เล่นไปเจ็ดแปดแสน
เอาละครับพี่เลี้ยงคนสุดท้ายถอยหลังลงแล้วนะครับสำหรับถอสศิประภาเก้าเก้า โดยเสียเอส ทีเด็ดเก้าเก้านะครับ ก็ขอให้ทีมงานมันๆนะ ให้มาลุ้นไปน้องกันนะครับ สามสิบ ห้าสิบ เลขกำกับในมือนี้นะครับ
ไอ้หมอง ขอสักทีประมาณเก่าเก่าเป็นผู้สร้างสรรค์ขอให้ท่านจง โชคดีสาม สองหนึ่ง ดูดลงเลยหมูดูดลงเลยดูดลงท่านี้
โอ้โห
โอ้
ไม่ถึงงาม
สุดยอดนะครับ
สามสิบเก้าสี่สิบอ่าสมควรแล้วนะครับ เบียร์ปิดเรียบร้อย วางไว้เป็นอย่างครับผม ก็เป็นไฟที่ มีราคาที่กำกับกันไว้ในบ่สูงนะครับ
โอ้ยล้วนล้วนปานโป่งพอดีผาง ลำดาบกระเจ้าได้ โบเขาสาวเสียงก็คือกับแมน
ว่าบอกไฟขวดตีนตั้มขวดบ้านบอกไฟขวดอะไรตีนสูงมาบูหรือมือนี่
สามขาเด้อพอเดี๋ยวเอ้ยพอได้นักหาเอาเลยเอาเลย
มัน เรวัดบาบ่ได้ บ่ได้วัดเหนียวหลาย บ่สบายใจเลยเป็นเป็นเหมาเก้านี่ เพราะว่าดีนาย ยังมาบอกบ่ชุดตอน
ตอนนี้ละ เอปากเลยห้าร้อย
มือน้ำเทวดานะครับ
กับเรื่องคนต้นเดียวนะครับมืออื่นมันข้อท้องด้วยกันเด้อนะไปเบิงปีศาจหางระวังพอกับลูกบ่ว่าจะเป็นอาวเขียน พุ่มนะริ้นสิงห์ฟังซ้าย
ป้ายที่ลงทุนคักเนาะ
เคยวังหินหน้าค่ายใหญ่มัดนักไปตุ่มโฮมกันอยู่บ้านคอทอง
เรียนยังกับใจมันไล่บังแรกลำดาบเลยแล้ววะ ลองไล่มาเบิ่งอีกเป็นสียำยาวเป็นว่า
นี่ กับตามทัศนะ ของพ่อแดฟันธงเด้อให้พี่น้องให้ความสนใจกับเลขสี่สิบนะครับ ให้ความสนใจด้วยนะครับ
หลายซ้ำไหนวะ
เมืองแม่ละสิหมู
โอ้ยมันก็กินโตระบาด
นั่นมันก็ยังสั้นก็ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตรงๆนี่ท่านดิวเอินดิวเอินนี่
ชัดเจนแล้วชัดเจนแล้ว
กำลังใจสองร้อยเจ็ดสิบนะครับ พอพอลอยที่พ่อแหนบอกมาตรงนี้ โอ้ยปลายหางขาด กลับเบิ่งกันไปนะครับตอนนี้ได้ยี่สิบ เบิ่งนะครับเบิ่งกัน สามสิบ ให้ความสนใจนะครับให้ความสนใจท่าน ให้ความสนใจเด้อ สี่สิบ เบิ่งนะครับเบิ่งห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตัดยังทำเวลา ตามลงมา
ออกห้าสิบห้า
ตึ้ง
ห้าสิบห้า
สามร้อยห้าสิบห้า
สัตว์ ชนะนะครับโอ้เสียเอสเซอร์เลยอาวี
ซ้ายไม่แต่ได้หาเสียบนะครับลงไปทางนี้ครับ ชัดเจน
กินแบบแสบๆกินแบบแสบๆ แน่นอนแฮงแน่นอนแฮง
มันหมานี่เด้อมันนี่มันได้มันหมานาก็มีตั้งแต่ หน่วยมาบ่ทั้งขางทั้งเที่ยง
รถใหม่ ไทเกอร์ไลออน สั่งฟ้า
ไทเกอร์ไลออนเหรอจ๊ะ เออ เออราคามันเกิด สไลด์เลยล่ะ
สายของเฮา
เห็นไหมว่า
บางคืนบางคืนมา
เอาเขยวังหินนะครับกำลังเคลื่อนพ้นเข่ามาสู่ฐานแล้วนะครับ นี่คือเขยวังหินนะครับเดี๋ยวมาติดตามผลงานของเขยวังหินไปทำกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เขยวังหินนะครับพี่เลี้ยงกำลังเอาต่อ เงียต่อนะครับเงียต่อแล้วก็จะต่อสายไฟ
ของฟรีแบงสละ
มาลุ้นน้ำกันนะครับจะขอให้ทีมงานเขยวังหินมันหมานะ
ครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนแดงนะครับตอนนี้สมเหลืออยู่สิบกระปุกนะท่านเด้อกำลังมานะครับ คุณแม่คุณพ่ออ่อนบอนแนนแฟนกลับบ้านเหลืออยู่สิบกระปุก
หมูตั้งบ่นอหมูหัน เหลือก็มา หลังฐานมาเด้อ
เขยวังหินครับเขยวังหินมันหมานะ
ทุกทุกทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ไปไป ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกไปใกล้ได้หลายๆเคยวังหินเป็นผู้สั่งสารของที่นั่นจง โชคดีสาม สองหนึ่งห้า
กับยอด กับลำยอดเลยนะครับหมุนตึ๊ดตึ๊ดตลอดทางหมุนตัดทาง
เบิ่งกันครับ
เดี๋ยวเนาะ ไม่หนาเราคนไปเด็ดมัน อีกตัวพอดี มาประกอบเลย
ตำแหน่งที่ใดนะครับออกจากฐานงาม แต่การเดินทางนี่ก็ โอลื่น ไปลำดาบรุนแรง วันนี้ตำแหน่งก็สูงด้วยกันเด้อ ต้องเอาบอลมาสู่สถานเดียวครับ กับกองไก่สองบริสี เจ็ดสามศูนย์สี่อุบลไปไหนกันด้วย
เอารุ่นนะครับรุ่นนะครับกับ เสือสังฟ้าเคยว่าหิน
หรือว่าบอใบไม้ สองแปด
ฟ้ายัง ฟ้า
ไก่บอใบไม้
ฟ้ายังปักเลย
สี่อุบลไปไหนกันด้วย
เอาทีมงานรุ่นอยู่นี่นะครับทีมงานของเคยว่าหินนะครับ รุ่นมากๆนะครับ ได้รุ่นกันละ เลขยี่สิบสามสิบนี่ ทีมงานกับรุ่นอยู่นี่นะ
สองร้อยห้าสิบพันบาท ดูมาเบิ่งเด้อมาเบิ่งเด้อทีมมาเบิ่งเด้อ เอาจริงๆ ทางทีมงานเพิ่งมา ทีมงานบอกว่าเบิ่งกันเจ้าระวังนะครับให้เข้าถูกต้อง ตามที่ทำคนเดียวบอกหรือบ่ มามาเบิ่ง ตำแหน่งหางเครื่องเสียงดำ อ่าชัดเจน อ่าให้เขาสนใจแล้วเดี๋ยวภาพเดี๋ยวภาพ
อีกสามสิบเอา สามสิบได้แล้วเนาะ
รุ่นทุกวิ
โอ้ยเงินหลายท่านกับที่นั่นออกมาบนสถานเด้อ หางสามร้อยพันบาท
เออสามร้อยพันแล้ว
โอ้โห แน่นอน บายไป
ถือว่า
บอกว่าเบิ่งเด้อเบิ่งพอเด้อ
ถือว่าถือว่าใส่ได้อยู่รักษาเงินได้อยู่
หมูเอาหมูไปให้ลูกกิน
นะครับ
เดี๋ยวรุ่นเวลาว่างหินก่อนรุ่นเวลาว่างหินก่อน
เวลาอยู่กลางอากาศ
เอารุ่นเวลาสุดท้ายก่อน
ตามลงมา ตุ้ม สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบ
เป็นไปแล้ว
โอโม่นะครับ สุดยอดมากๆถือว่าบั้งไฟนี่ เก่งนะครับเก่งนะครับรักษาเงินไว้ได้นะครับ